อ่ะข้อต่อไป โจทย์ข้อนี้บอกว่าบอลถูกปล่อยมาในแนวระดับจากท่อด้วยความเร็ว แปด เมตรต่อวิ จงหา สมการ ของการเคลื่อนที่ ที่อยู่ในรูป y เท่ากับ fx แล้วก็จากนั้นก็ให้หาความเร็วของบอล แล้วก็ ตัว component ทั้ง normal แล้วก็ tangent ของ acceleration ก็คือความเร่ง เมื่อ t เท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า อ่ะลองมาสรุปกันก่อนว่าเขาให้อะไรมาบ้าง อันดับแรกเขาให้ ที่เขาให้มาก็คือ v v ที่ศูนย์ v ที่ t เท่ากับศูนย์เนี่ยเท่ากับ แปด เมตรต่อวิ ซึ่งมันเป็นความเร็ว ในแนวระดับใช่ไหมก็จะกลายเป็น vx ด้วย มันก็คือ vx นั่นเอง และสิ่งที่เขาให้หาก็คือหา สมการ y เท่ากับ fx ก็คือหาฟังก์ชัน fx นั่นเอง การเคลื่อนที่นี้ การเคลื่อนที่เป็นแบบพาราโบลาเนาะ มันน่าจะเป็นอยู่ในรูป x กำลังสอง มันน่าจะเป็นพาราโบลา แล้วก็อันต่อไปหา v แล้วก็ an at ที่ t เท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า อืม อันนี้เราต้องใช้ความรู้ในเรื่องของ การเคลื่อนที่แบบ projectile แล้วก็ ในเรื่องของ การเคลื่อนที่ในแนว n กับแนวแนวแกน nt ด้วย อันดับแรกเราจะหาตัวฟังก์ชันก่อนละกัน หาตัวฟังก์ชัน fx ก่อนละกัน อันนี้เป็นการเคลื่อนที่แบบ projectile ดังนั้นฟังก์ชันมัน มันจะอยู่ในรูปของ kx กำลังสองเป็น projectile เนาะที่จุด ศูนย์ ศูนย์ พอดีแล้วให้จุดตรงนี้เป็นจุด อ่า เปลี่ยนสีแป๊บ แล้วให้จุดนี้เป็นจุด ศูนย์ ศูนย์ จุดยอดของตัว projectile นี้เป็นจุด ศูนย์ ศูนย์ ดังนั้นมันเลยกลายเป็น y เท่ากับ kx กำลังสอง อืม เราแค่หาค่า k มาแล้วก็จะได้ตัวสมการเลย อ่ะ คราวนี้เราจะหามันโดยการแทนค่าตำแหน่งเข้าไป ถ้าเราแทน ศูนย์ ศูนย์ เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่า k เป็นเท่าไหร่ เราเลยต้องแทนที่ตำแหน่งอื่น อันดับแรกก็คือเราจะแทน เราจะแทนค่า x y ที่ตำแหน่งนี้ ก็คือตำแหน่งที่ t เนี่ย เท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า เราจะแทนค่า x ค่านี้ลงไป แล้วก็แทน ไม่นี่ไม่ใช่ค่า x เราจะแทนค่า y ตรงนี้ลงไป แล้วก็แทนค่า x ตรงนี้ ชึบๆ เพื่อจะหา เพื่อจะหาตัวฟังก์ชันออกมา หาค่า k นั่นเอง อ่ะ โอเค เริ่มเลย อันนี้เป็นการเคลื่อนที่ projectile เนาะ ก็ สิ่งที่เรามีตอนนี้ก็คือมี v เป็น v ศูนย์ เป็น vx นั่นแหละ vx ในแนวแกน x เนี่ยความเร่งเป็นศูนย์ดังนั้น vx เนี่ยมันก็จะเท่ากับ s ส่วน t เราจะหาระยะทางที่ t เท่ากับ สองจุดห้า เอ้ย ศูนย์จุดสองห้า ก็เราจะแทน แปด เข้าไปที่ vx แล้วก็ s ส่วน ศูนย์จุดสองห้า ดังนั้นจะได้ s เนี่ยเท่ากับได้สองเมตร s นี่เป็นอยู่ในแนวแกน x เนาะก็จะได้ว่า x เนี่ยเท่ากับสองโอเคได้ตัวแรกมาแล้ว ต่อไปในแนวแกน y ในแนวแกน y เนี่ย vy ศูนย์เนี่ย เท่ากับศูนย์เพราะว่าตัวบอลเนี้ยมันปล่อยมาในแนวระดับมันจึงไม่มี ความเร็วต้นในแนวแกน y สูตรมันก็จะ ที่ที่เราจะใช้ก็คือ s ในแนวแกน y เนาะเท่ากับ v ศูนย์ y t บวกเศษหนึ่งส่วนสอง ay t กำลังสอง ay ตัวนี้มันก็คือ g นั่นเอง ความเร่ง โน้มถ่วง vy ศูนย์ก็เป็นศูนย์ g เราให้เป็นหนึ่งจุด เอ้ย เก้าจุดแปด ต้องเป็นลบ เก้าจุดแปด ด้วยเอาลบไปไว้ข้างหน้าแล้วก็ t ก็คือ ศูนย์จุดสองห้า จะได้ว่า sy เท่ากับ กดเครื่องคิดเลขกำลังสองตัวนี้ด้วยลืมไปได้ ศูนย์จุด สามศูนย์หก เอาแค่สามตำแหน่งพอ เมตรนั่นหมายความว่าที่ตำแหน่งนี้ y ที่ตำแหน่ง t เท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า เนี่ย ตรงนี้นะ y เนี่ยมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสามศูนย์หก แล้ว x เนี่ยมีค่าเท่ากับสอง อ่าจากนั้นแล้วก็เอามาหาสมการ y ที่เรา คาดการไว้ก็คือค่า k x กำลังสองเอ้ยเออตรงนี้ลืมใส่ลบใส่ลบด้วย อืม อันนี้เนาะมีลบด้วยปึ๊บอืม ที่เราคาดการไว้เป็นพาราโบลาเนาะที่มีจุดยอดที่จุดศูนย์ศูนย์สมการก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ ก็จะได้เป็น y เท่ากับ แทนค่าลงไปก่อนก็ลบ ศูนย์จุดสาม ศูนย์หก แล้วก็ kx เป็นสองกำลังสอง ก็จะได้ค่า k ออกมาเท่ากับ กดเครื่องคิดเลขต่อได้ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดหก ห้า อืมนี่ก็คือค่า k ดังนั้นสมการ การเคลื่อนที่นี้ก็จะมีค่าเป็น ศูนย์จุดเอ่อลบนี่ได้ลบลบ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดหกห้า x กำลังสองนี่คือสมการการเคลื่อนที่ของ ไอตัวอนุภาคนี้ อ่ะอันนี้ก็คือคำตอบอันแรกได้แล้ว ต่อไปไปอันคำถามที่สองเขาให้หา v ที่ t เท่ากับ ศูนย์จุดห้า อันนี้เราก็ยังใช้ตัวพาราโบลาเหมือนเดิม หา v ปลายก็คือความเร็วปลายนั่นเอง ตัว vx เนี่ย vx เนี่ยมันเท่ากันตลอดเพราะว่าความเร่งในแนวแกน x เนี่ยไม่มี vx เนี่ยเท่ากับแปดเมตรต่อวิเท่าเดิม ส่วน vy เนี่ยเราจะหาจากสมการก็คือ vy เท่ากับ vy ศูนย์ บวก ayt อันนี้ก็ที่เราหา vy ศูนย์แล้วเป็นศูนย์แล้วก็ลบกับ เก้าจุดแปด คูณ ศูนย์จุดสองห้า ตัว vy แล้วก็จะได้เท่ากับลบ สองจุดสี่ห้า เมตรต่อวิ ดังนั้น v รวมมันก็คือ เอา v x กำลังสองบวก vy กำลังสอง แล้วก็ square root ออกมา ตัวนี้มันก็จะได้เท่ากับ กดเครื่องคิดเลขก็ได้เป็น แปดจุดสาม เจ็ด อันนี้ก็คือ v เมตรต่อวิ นี่ก็คือคำตอบข้อที่สอง อืม อันนี้เป็นแนวแกน x เป็น projectile ธรรมดา ยังไม่ได้มีเรื่องของแกน nt เข้ามาเกี่ยว อ่ะ คราวนี้ตัวต่อไปจะเกี่ยวกับแกน nt ละเขาไปหาตัวของ an แล้วก็ at เนาะ ก็คือความเร่งในแนวแกน n แล้วก็แกน t อ่ะ เรามาดูพิจารณาตัว ไออนุภาคนี้กัน ที่ t เท่ากับสองเนาะ t เท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า ไม่ใช่สอง ตัวอนุภาคเนี่ยมีหน้าตาเป็นงี้ แล้วก็เคลื่อนที่ตามเส้นสีขาวนี่เนาะ ชึบ การเคลื่อนที่ projectile เนี่ยความเร่งมันก็คือค่า g ใช่ไหมก็คือมีทิศลงเนี่ยคือค่า g อันนี้มันก็คือ ay ที่เราใช้นั่นเอง ส่วนความเร่งในแนวแกน n เนี่ยมันก็จะ ตั้งฉากกับแกน t เนาะตั้งฉากกับตัวของความชัน มันก็คือตัวนี้ อันนี้คือ an แล้วก็ at ก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ปึ๊บ นี่คือ at ไอ้สองตัวนี้รวมกันเนี่ยมันจะได้ ay ay เนี่ยมันจะเท่ากับ root an กำลังสองบวก at กำลังสอง อืม เราหาตัวส่วนประกอบของสองตัวนี้ก็คือ an กับ at นั่นหมายความว่าถ้าเราหา an หรือว่า an หรือ at เนี่ยตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยเราก็สามารถหาอีกตัวหนึ่งได้ คราวนี้สูตรที่เรา เหลือที่สามารถใช้ได้เนี่ย มันก็จะมี an an เนี่ยเท่ากับ v กำลังสองส่วน rho กับอีกอันหนึ่งคือ at เท่ากับ v dot ซึ่ง v จากสูตรสองสูตรเนี้ย v dot เนี่ย เราเราไม่ได้มีสมการของ v ออกมาเป็นตัวฟังก์ชัน เราเลยใช้ตัวนี้ไม่ได้ เราไม่มีทางรู้ได้เลยว่า v dot เนี่ยเป็นอะไร อ่ะ ดังนั้นก็เลยเหลือให้ใช้แค่ตัวข้างบนก็คือตัวนี้ แต่ตัวนี้ v เรามีแล้ว v ตัวนี้ก็คือ v ที่เราหาได้เมื่อตะกี้นี่เอง ก็คือตัวนี้ตัวเดียวกัน เป็น v ที่ ศูนย์จุดสองห้า แล้วก็ตัว rho เหลือแค่ตัว rho ตัว rho มันก็จะมีสมการอยู่ อาจารย์เขาเคยสอนมาแล้วก็มันคือรัศมีความโค้ง ของ เอ่อตัวฟังก์ชันใดๆเนี่ย รัศมีความโค้งมันจะเท่ากับ หนึ่งบวก เอ่อ y diff กำลังสองทั้งหมดกำลังสามส่วนสอง ส่วนด้วยอ๋อ ส่วนด้วย absolute y แล้วก็ diff diff อย่างนี้ อันนี้คือสมการการหา rho เป็นรัศมีความโค้งของกราฟใดๆที่จุดใดๆด้วย เราก็จะหารัศมีความโค้งที่จุด t เนี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า ที่ t เท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า เนี่ย เวลาเรา diff ตัวฟังก์ชัน y ที่เราหามาได้ตอนแรกเนี่ย ที่ t เท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า เนี่ย x ที่เราหาได้คือสองเราจะแทนสองเข้าไปในตัวนี้ อ่าลองมาใส่ ลองแทนค่าไปก่อนแล้วกัน ก็จะได้เป็นหนึ่งบวก y diff ก็คือตัวนี้เนาะ มันก็ได้เป็น ตัวนี้ ตัวนี้มันก็ได้เป็นหนึ่งบวกกับลบ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด หกห้า คูณกับสอง แล้วก็คูณสองอีกทีหนึ่งทั้งหมดกำลังสอง อ่าติดเอาเป็นบรรทัดแล้วกัน ชึบ หนึ่งบวกกับ เอ่อ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดหกห้า ดิฟมาทีหนึ่งก็คือคูณสองแล้วก็คูณ x x ก็คือสอง ก็ทั้งหมดกำลังสอง สามส่วนสอง แล้วก็ y diff diff ก็จะเหลือแค่ ก็เป็น absolute เนาะข้างในเป็นลบ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดหกห้า แล้วก็คูณสอง พอกดเครื่องคิดเลขออกมามันก็จะได้ค่าเป็น อันนี้ต้องกดระวังระวังนะเพราะว่า เอ่อ ฟังก์ชันมันยืดยาวมาก ได้โลเป็น เจ็ดจุด สี่แปด หน่วยเป็นเมตร ก็เอากลับเข้าไปแทนในสมการตัวแรกที่เราได้มาหา เอ เอ็น เอ เอ็น มันก็จะ เท่ากับ v ก็คือ แปดจุดสามเจ็ด กำลังสอง ส่วนด้วยโลก็คือ เจ็ดจุดสี่แปด หา เอ เอ็น ออกมามันก็จะได้ค่าเป็น จะได้เป็น เก้าจุดสามเก้า เมตรต่อวิกำลังสอง อ่ะ เราได้ เอ เอ็น มาแล้ว คราวนี้แล้วก็ มันเป็นคำตอบอีกหนึ่งอันเนาะ ต่อไปก็ไปหา เอ ที เอ ที เนี่ย เรามีสมการตอนแรกไว้แล้ว ที่เราวาดรูปไว้ เอ วาย เอ วาย หรือค่ามันก็คือ g นั่นเอง มันจะเท่ากับ root เอ เอ็น กำลังสองบวก เอ ที กำลังสอง แล้วก็กำลังสองทั้งสองข้างเนาะ มันก็ได้เป็น เก้าจุดแปด อ่า ไม่ต้องลงลึกนะ เก้าจุดแปด กำลังสอง เท่ากับ เอ เอ็น ก็คือ เก้าจุดสามเก้า กำลังสอง บวก เอ ที กำลังสอง เอ ที มันก็จะได้เท่ากับ เก้าจุดแปด กำลังสอง ลบ เก้าจุดสามเก้า กำลังสอง หรือมันก็จะได้เป็น กดเครื่องคิดเลขต่อ เออ ลืมรูท รูทด้วย ปึ๊บ ตรงนี้ สองจุดแปด ศูนย์ ห้า อืม เมตรต่อวิกำลังสอง อืม ก็เป็นคำตอบ จบแล้วสำหรับข้อนี้